ปอยวันที่เก้าวันที่สิบด้วยสิ
วันที่เก้าอ๋อ
พี่นุ้ยพี่นุ้ยมาเป็นกรรมการรอบแรก
วันที่เก้าต้องให้คุณซันพูดดีกว่า
ไม่วันที่เก้าอ่ะ
เพราะว่าฉันไม่รู้รายละเอียดเท่าคุณ
วันที่เก้าเอาจับฉลากแล้วอธิบายกติกา
อ่า คุยไปเลยค่ะ พูดไป
สวัสดีครับทุกคนครับ วันที่เก้าที่สิบนะครับเราจะขายตั๋วดูได้สองวันครับซึ่งวันที่เก้าเนี่ย จะเป็นการอ่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เราได้จัดขึ้นมาก็คือ
กดอ่างานอะไร
ทีมงานทีมงานบ้านแสงทอง ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะทีมงานหรือใครก็แล้วแต่ที่มีความสามารถในด้านร้องเพลง
จัดประกวด
เราจะจัดประกวดประชันแสงทอง นะครับประกวดประชันแสงทองแต่เราจะแบ่งเป็นโค้ชก็คือโค้ชแพรวพราวกับโค้ชซันสองโค้ชและกรรมการก็จะเป็นกรรมการ อ่า
สองทีมเหรอซัน
สองทีมเท่านั้นครับแต่กติกาต้องรอพี่โบ๊ทปรัชญาของเราพรุ่งนี้มาอธิบายกติกานะครับ
เราก็มีเงินรางวัลด้วยนะคะ เงินรางวัลด้วย
เราจะเราจะเป็นรอบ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 ไปนะครับไม่ใช่ว่าวันที่สิบประกวดเสร็จแล้วเสร็จไม่ครับเราจะแข่งเป็นรอบรอบรอบไปเหมือนเก็บคะแนนไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายแล้วก็คัดตัวแทนที่ไปชิงชนะเลิศ
มันเก็บคะแนนอะ
รอบชิงชนะเลิศเราจะเชิญคณะกรรมการมาแบบศิลปินเลยแล้วก็
เอาเอาพี่ยงด้วยนะ เอาพี่ยงด้วยนะเอาพี่ยิ่งยงด้วยนะ
แล้วก็เอาเวทีคอนเสิร์ตลงเลยครับ คือเป็นรอบคอนเสิร์ตใหญ่เลยรอบชิงชนะเลิศเนี่ย วันที่สิบเนี่ยเป็นรอบแรก มีสามโจทย์
รอบคัดเลือก รอบแบ่งทีม
ใช่รอบ วันที่เก้าแบ่งทีม
อืม
วันที่สิบแข่ง แข่งสามโจทย์
อืม
ใช่เพราะแฟนคลับจะได้ไม่แค่โจทย์เดียวแล้วเสร็จแล้วไม่สามโจทย์
เร็วไปเนาะ เร็วไปไหม
สามโจทย์ วันที่
แข่ง
ว่า
สิบแข่งสามโจทย์
เลยเหรอ
แข่งแล้วก็ตัดสินกันสองวันอะ
ใช่ใช่ครับ ไม่แต่มันเป็นกติกาที่ที่สนุกนะ
อ่า
จริงๆก็ตกใจตกใจอยู่ว่าเฮ้ยทำไมมันไวจังจริงๆมันมันมันง่ายมาก เขาจะบอกโจทย์วันที่เก้าเลย
นั้นก็ศึกดวลเพลงแสงทอง
แต่รอรอรออยู่ครับว่าจะใช้ชื่ออะไรครับ
ศึกแสงทอง
เราสามารถทำให้แบบ
ดวลเพลง
หลายๆคนไม่ว่าเป็นน้องก้อยอย่างเงี้ยคุณละไมนะก็มาประกวดร่วมได้เลยนะครับไม่ได้จำกัดแค่
อ่า โอ้โห
อ่านักร้องในวง
ขออยู่หลังบ้านแล้วกัน เฮ้ยไม่ได้สิ เราเป็นลูกศิษย์แม่เราต้องโชว์ป่ะ
ใช่
เอา เอฟ ซี ไปเล่นน้ำกุสีมวนมาทัน
โอเคมานะ อันดับแรกเราต้องจัดมาในห้องเอ
พี่ไปประกวดด้วยได้ไหมพนะบอย
ต้องอยู่ทีมแม่ปะ
ไม่ต้องจับฉลากวันที่เก้า
อ๋อเหรอ
เราไม่สามารถรู้
มันไม่สามารถเลือกได้ว่าจะอยู่ทีมไหน
อย่างสมมติอันอันได้อันกับพลอยสวยเนี่ยต้องจับ
โอ้ตายแล้ว
ต้องจับด้วยกัน
อ่ะต้องเล่าไม้ทองคำมาเลยเหรอ
ต้องจับด้วยกันอันกับพลอยสวยอย่างเงี้ย
เออเออเออใช่ห้ามอยู่ด้วยกันสองคนนี้
ฮอตซี่กับบูมอย่างเงี้ยต้องจับแยกกัน
จริงจริงจริง
โอ้โห
พี่หมีกับเต้ยอย่างเงี้ยต้องจับแยกกัน
ฉันกับพี่ละไมอ่ะ
อ่านะต้องจับแยกกัน
สนุกค่ะ เราเราทำที่สตูนะคะทำที่สตู
ก็เป็นแต่มวนเนาะ
ใช่ใช่
เราเลยที่บ้านเราเลย
รอบรอบรอบคัดแต่ละรอบครับ เราจะทำที่สตูแต่รอบชิงชนะเลิศ เราจะลงคอนเสิร์ตนะครับ จะลงเวทีอะ
ลงที่ไหน
เดี๋ยวดูว่าลงที่ไหน
อืม